เอาแล้วก่อนจะไปเล่นเกมซะเดียวกะมีเว็บเติมเกมดีๆมาแนะนำทุกคนอีกแล้วเนาะ <laughs> เป็นเว็บนี่เนาะคนนะชื่อเว็บกะ Codashop เด้อคนเด้อเว็บนี้ก็มีข้อดีหลายอย่างเนาะคนก็คือเติมง่ายเนาะคนเนาะแล้วก็สะดวกสบายเนาะที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือมันปลอดภัยเนาะคนเนาะสำหรับเว็บ Codashop เนาะก็คือเราบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังหลายเนาะเรามีเบอร์เบอร์เดียวเราก็เติมได้แล้วเนาะคนเนาะอ่าที่สำคัญคือเว็บนี้มันปลอดภัยเนาะคนเนาะสำหรับลิงก์ที่เดี๋ยวจะปะไว้ให้อยู่กล่องคลิปเนาะคนใครอยากเติมเนาะคนเนาะโอเคโอเคเนาะตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วเนาะคนเนาะอ่ามื้อนี้สิเดี๋ยวสิมาสุ่มของแบบยาจกเนาะคนเนาะก็คือ <laughs> นี่ได้บัตรเงินมาเนาะคนเนาะสุ่มแบบบ่มีเพชรเนาะทุกคนเนาะซึ่งเพชรสิเดี๋ยวมีเก้าเพชรเองเนาะอีกดอีกบาทหนึงก็ฮอดห้าเนาะคนเนาะเดี๋ยวมากดเอาสแตมป์แดงก่อนเนาะคนเนาะเบิ่งว่าได้หรือบ่ได้จังหวะนี้หืมขอตัวละครจักตัวหนึ่งไหมอื้อจังซี่ไหมได้มีเกี้ยวมาเนาะทุกคนเนาะซึ่งเฮาสิมาแลกเอาบัตรอ่า Diamond Royale เนาะทุกคนเนาะซึ่งบัตรเพชรแหละเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าเอิ้นบัตรอีหยังเนาะจังได๋วะอ่าสี่สิบเจ็ดใบเนาะทุกคนเนาะซึ่งสิเดียวกดไปแล้วเนาะกดไปบ่ได้อัดคลิปเนาะทุกคนเนาะกดไปสี่บาทแล้วเนาะกดอีกเทื่อนึงมันก็สิเป็นบาทที่ห้ามันก็สิให้เอาอีกกล่องหนึงเนาะทุกคนเนาะซึ่งมันสิให้บัตรเพชรอีกใบหนึ่งเนาะเป็นสองบาทเนาะมาเบิ่งว่าสองบาทนี่สิได้หรือบ่ได้เนาะทุกคนเนาะโอเคสิได้สุดมารีวิวบ่เนาะมื้อนี้เนาะทุกคนเนาะดวงดีก็น่าสิได้เนาะจังได๋อุ๊ยกล่องทองอีหยังมาจังหวะนี้สุดยอดไปเลยว่าซั่นจังไดเอ้ามาเสยเนาะทุกคนเนาะดวงดีจังได๋วะนี่อ่าเซ็กอีหยังบุบูเนาะโคโลโคโลมอนอีหยังบุเนาะทุกคนเนาะอ่าได้เนาะทุกคนเนาะเป็นชุดนี้เลยเนาะอุ้ยยังจ้าบยังจ้าบเห็นบ่แต่เป็นชุดผู้หญิงเนาะทุกคนเนาะซึ่งกำลังเข้ามาบ่เหิงเนาะชุดผู้ชายมันกำลังออกไปเนาะทุกคนเนาะบ่เป็นหยังเนาะเฮาบ่ทันชุดผู้ชายเนาะทุกคนเนาะซึ่งกำลังมาแต่หน้าเนาะทุกคนเนาะอ่านี่ได้เลยเนาะทุกคนเนาะเปิดไปเลยเนาะจังหวะนี้นี่เป็นชุดผู้หญิงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าสิเรากดไปห้าบาทเองเนาะทุกคนเนาะซึ่งแต้มกะร้อยกว่าเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งเนาะทุกคนเนาะจังไดอย่าเพิ่งเชิญมาหนูแตกเนาะหนูแตกเชิญมาเนาะทุกคนเนาะขออนุญาตบอกเข่าแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวไปเอาตัวละครผู้หญิงก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิเล่นตัวละครผู้หญิงเนาะมื้อนี้เนาะอ่ามารีวิวสุดใหม่เนาะว่าสิโหดหรือบ่โหดเนาะทุกคนเนาะอ่าจังใดขอลิ้นอีเคลี่เนาะทุกคนเนาะอ่าลูกสาวสิเดียวเองเลเวลแปดเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เลเวลหกเนาะทุกคนเนาะอ่ามันสูงสุดได้เลเวลแปดบ่วะปีสิเดียวบ่ค่อยได้ลิ้นเนาะทุกคนเนาะนี่ได้หมวกมาเนาะเสื้อจับเดี๋ยวใส่เต็มสุดเลยเนาะทุกคนเนาะนี่ใส่เต็มสุดไปเลยจังหวะนี้หืมอย่างจับเนาะทุกคนเนาะแว่นตาเป็นแว่นเสียเดียวเองเนาะทุกคนเนาะชุดนี้มันบ่มีแว่นเนาะทุกคนเนาะกล่องยังเปิดไปเนาะกะสำหรับใครที่ได้แล้วก็คอมเมนต์มาเว้าลิ้นกันได้เนาะทุกคนเนาะอ่าคอมเมนต์มาอ้างกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวหากระเป๋าเนาะทุกคนเนาะกระเป๋าที่มันเข้ากับชุดก่อนเนาะทุกคนเนาะ อืมสีนี้มันน่าสิบ่เข้าเนาะมันสีสดไปหน่อยนึงเนาะอ่าเอากระเป๋าบางก้อนเนาะคนเนาะนี่สวมใส่ไปเลยจังหวะนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยในแรง ซี หนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ามาเบิ่งว่าสิไหวหรือบ่ไหวเนาะสำหรับชุดนี้เนาะทุกคนเนาะซึ่งแรงกะแรงแพลตินัมเนาะทุกคนเนาะบ่ได้เก็บเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไป ซี หนึ่งเนาะทุกคนเนาะเออกดไปคนเดียวเนาะมาเบิ่งว่าสิไหวหรือบ่ไหวเนาะทุกคนเนาะสำหรับคนที่กำลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เนาะทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์และกับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้แน่เด้อมาโอเคไปแล้วเนาะทุกคนเนาะเสียงอาจสิบ่คือเก่าเนาะคอแหบๆอ่าตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วทุกคนเด้อเห็นตี้หนึ่งเนาะมากับเฮาเนาะเห็นบ่อยู่ซ้ายมือนี่เนาะอืมมาเบิดซีเลยเนาะเต็มตี้เลยว่าซั่น <laughs> มาเบิ่งว่าสิไหวหรือบ่ไหวเนาะจังหวะนี้เนาะคนเนาะจะได้ก็ขอกำลังใจนะทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ สี่หมื่นซับสิแจกเพชรเด้อทุกคนเด้อจังหวะนี้เฮาก็มาแถวแม่นปืนเนาะทุกคนเนาะสนามแม่นปืนเนาะปึ๊บอุ้ยได้ยากล่องเล็กกับกล่องใหญ่เนาะทุกคนเนาะได้ยากล่องน้อยกับยากล่องใหญ่เนาะจังใด เอ็ม ซี เอ วัน อืมลูกซองพกเนาะทุกคนเนาะ เอ็ม โฟร์ ก็มาจังหวะนี้จักสิเอิ้นปืนหยังดีจังใดเมื่อกี้นี่เห็นคนลงมาอยู่แวบๆเนาะทุกคนเนาะอ่าลูกซองพกเดี๋ยวเอาลูกมันก็เดี๋ยวเขาสิมายิงเขาเนาะอ่ะ ยู เอ็ม พี มาของพร้อมแล้วเนาะทุกคนเนาะอ้าวมีเครื่องร่อนพร้อมเนาะจังใดมาบ่มาจังหวะนี้เมื่อกี้เห็นลงมาหลายคนอยู่เนาะอ้าวสเปซเนาะเนาะระยะใกล้เดี๋ยวลิ้นลูกซองอุ้ยเห็นแล้วจังใดอุ้ยออกมาแล้วจังใดอีหัวแตกไปดิถือกระโตแล้วเนาะเดี๋ยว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 มันต้องมีหมู่มันขึ้นมาเนาะอ้าวแตกหนึ่งเนาะสวยพี่สวยจังใดได้ยินเสียงตีนอะไรขึ้นมาแล้วอุ้ยจะจะอีขึ้นมาแล้วจังใดอีเข่าหัวมิดหนึ่งเนาะเนาะล่มหนึ่งเนาะอุ้ยแตกซองไหมแตกสองได้ยินเสียงตีนขึ้นมาแล้วอุ้ยจะขึ้นมาขึ้นมายังขึ้นมายังอุ้ยจะอุ้ยจังใดเอ้ยแตกสามเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนาะแป๊บหนึ่งซ้ำซบก่อนนะอ้าวสิไปให้หมูซุปสิไปให้หมูซุปอุ้ยขึ้นมาแล้วจังใดจังใดยืนอ้าวเก็บอุ้ยแตกแตกสี่เนาะเนาะอีก็มาดีครับอ่าสุดใหม่มันโหดจังซี่นี่เองเนาะเนาะสำหรับใครที่ได้แล้วหรือยังบ่ทันได้ก็คอมเมนต์มาเว้าลิ้นกันได้เนาะเนาะเออสำหรับสุดนี้เนาะเนาะเสียเดียวก็ว่างามอยู่เนาะเนาะทรงผมเข้ากับหมวกดีเนาะโอเคเก็บไปตีหนึ่งเนาะเนาะตีหนึ่งแต่ว่าตีบ่แข็งเนาะเพราะว่าแรงเขาบ่ค่อยสูงเนาะเนาะอ่าแรงแพลตินัมจังใดเดี๋ยวเก็บของแป๊บหนึ่งเด้อเด้ออืมบริหารกระเป๋าแป๊บหนึ่ง <laughs> ทิมขยะก่อนเนาะเนาะโอเคเนาะตอนนี้เขาก็ยังได้สี่คนคือเก่าเนาะคนก็เหลือสาวปลายกว่าคนแล้วเนาะเนาะเหลือสาวเก้าคนแล้วเดี๋ยวเขาแลนหาคนต่อเลยเนาะมาอัพเกาะแป๊บหนึ่งคน อ่าเกาะสามจังใดจังหวะนี้ขึ้นบ้านแอลเนาะอ้าของยังมีอยู่เนาะเนาะของยังเต็มอยู่คือสิยังบ่มีไฟมาฟาร์มเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลนหาของต่อเนาะจังหวะนี้เฮามีเครื่องร่อนเนาะคนเนาะเฮาสิร่อนไปเนาะทุกคนเนาะอ่าไปเลยร่อนหาคนเลยเนาะรู้สึกว่าตอนที่อยากบวกนี่สิบ่ค่อยเห็นคนเนาะทุกคนเนาะแต่เวลาที่เฮาบ่มีเลือดนี่เจอกันจังเลยคนนี่เนาะโอเคตอนนี้ก็ขึ้นมาหลังคาโรงงานเนาะคนเนาะซึ่งเฮาไปใส่ก็ได้เนาะมีเครื่องร่อนเนาะคนเนาะอ่าอยู่หลุมมีไอ้ดรอปสองอันเนาะเดี๋ยวสิลงไปเนาะทุกคนเนาะสิลงไปอุ๊ยจ๊ะจ๊ะเอ้ยเห็นแล้วคนหนึ่งเนาะคนเนาะเห็นบ่คนเห็นบ่เมื่อกี้นี่แวบๆเนาะเดี๋ยวสิมาดักยิงหัวมันอยู่นี่เนาะอ่ามาแล้วมาแล้วแล่นขึ้นมาแล้วเอาแล่นขึ้นมาจังซี่จังไดหัวอือหัวเนาะเข้าหัวนิดนึงเนาะคนเนาะอ่าหัวแตกเสยเลยซึ่งใครอยากรู้การตั้งค่าก็คอมเมนต์มาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิบอกเนาะเดี๋ยวรุ่นเอ้ยสิเดียวใส่รุ่นอีหยังวะ Huawei เนาะทุกคนเนาะ Huawei วาย เก้าเนาะอ้าวอ้าวแตกระเบิดเนาะแตกระเบิดเฉยเลยอ่าอยู่บ้านแอลเนาะเนาะอุ้ยอุ้ยเล็บโซน <laughs> ซึ่งใครที่อยากอยากอ่ะเบิ่งเซตจะตั้งค่าก็คอมเมนต์มาบอกเราเลยเซตเดี๋ยวสิแคปรูปให้เบิ่งเนาะเนาะหรือว่าเซตคลิปบอกก็ได้เนาะเนาะเดี๋ยวตั้งค่าบ่ยากเนาะเนาะตั้งแบบสบายๆเลยเนาะแต่กระลูดขึ้นหัวรู้สึกว่าสิง่ายอยู่เนาะเนาะอ่าอุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บจังใดจังใดอยู่ใส่อุ้ยแลนมาแล้วแลนมาแล้วจังใดเนาะจังใดเนาะโนสโคปไปบาทหนึ่งสองบาทเจ็บนักเจ็บนักจังเอ้ยวัดบ่ล่ะวัดบ่ล่ะอ่าเจอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนาะเนาะจังใดรูดเข้าไปอืมหัวแตกถือกระโจนแล้วนะติดติดเอ้ยบ่ได้เข้าหัวเนาะเฮาบ่แม่นสายยิงหัวเนาะเนาะสายยิงกระโตเนาะเฮาต้องเล่นปืนที่มันรัวๆเนาะซึ่ง เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม แปด อาร์ อิหยังวะสกินนี่ก็รู้สึกว่าสิโหดอยู่เนาะทุกคนเนาะอัตราการยิงสองเนาะซึ่งมันปรับมาใหม่รู้สึกว่าโคตรรัวเลยเนาะทุกคนเนาะยิงแป๊บหนึ่งนี่รัวกว่าสกาอีกคิดว่าเนาะทุกคนเนาะอ่าเมื่อกี้นี่มันดาวเนาะน่าสิมีหมู่เนาะซีเรียลไส้รุ่น Huawei เนาะทุกคนเนาะ Huawei วาย เก้าเนาะลิ้นก็ลื่นอยู่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าซื้อมาด้นแล้วมันก็อยากแหลกๆจักหน่อยเนาะเอ้าเอ้าเอ้าจังใดจังใดแล่นมาตรงๆนอกหมอกพร้อมเอ้าหัวหัวเนาะทุกคนเนาะอุ้ยรู้สึกว่าสิเข้าหัวดีอยู่เนาะทุกคนเนาะอ้าวสังหารเข้าหัวตอนล่มเนาะอ้าวแปดคิวแล้วเนาะทุกคนเนาะเอ้ยแปดคิวแล้วได้อยู่ได้อยู่สุดนี้เนาะทุกคนเนาะแล่นห้าคนต่อเลยจังหวะนี้เนาะกะสำหรับใครที่อยากเติมเกมก็สิปะลิงก์ไว้ให้กล้องคลิปทุกคนสำหรับเว็บเติม Codashop เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ลิงก์สอนเติมเนาะทุกคนเนาะอ่าใครที่ยังเติมบ่เป็นสิเดี๋ยวก็สิปะไว้ให้คือกันเนาะสอนเติมแล้วก็มีลิงก์เว็บพร้อมเนาะทุกคนเนาะใครอยากเติมก็สามารถกดเข้าไปเติมได้เลยเนาะทุกคนเนาะอ่าตอนนี้เราก็มาโรงงานไฟฟ้าเนาะทุกคนเนาะมาโรงงานไฟฟ้าแล้วคนก็เหลือหกคนเนาะทุกคนเนาะบ่รวมสายเดียวก็ห้าคนเนาะอ่านั่นๆๆเห็นหัวหัวโผล่หัวโผล่จังใดจังหวะนี้หัวแตกอุ๊ยบ่แม่นหัวเนาะเนาะกระโตเอ้าลิฟต์ลงไปแล้วปีเปิดจุดแล้ว อยู่นิ่งบ่ได้แล้วจังหวะนี้เนาะทุกคนเนาะยิงเปิดจุดไปแล้วคิดว่าหัวมันบ่แม่นหัวซะเนาะเมื่อกี้เนาะ จังไดวะ ไปทางใดดีไปทางใดดี อ่ามีคนมาเนาะมีคนมา จังใดทางขวามือมีคนมาอีบ่ถึกเนาะทุกคนเอาแล่นมาแล้วแล่นมาตรงๆแล้วมันอ้าวหัวแตกไปดิซ้ำไปเลยเนาะเนาะเดี๋ยวหมู่มันสิซุบอุ้ย ดีทันเนาะดีทัน จังใดจะเอ้ามีหมู่อีหลีเนาะเนาะ มันสิซุบกันแล้วบ่ได้แล้วต้องไปซ้ำเนาะเนาะวิ อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง จะมีโตปอนหัวออกมาเนาะเนาะ อ่ามันอยู่กล้องอยู่กล้อง เห็นแวบๆมันก็อุ้ยวีบ่ทันเนาะทางนี้ก็มีสองเนาะเนาะเดี๋ยวยิงทางนอกก่อนก็ได้เนาะเนาะ ยิงทางนอกมันต้องแล่นออกไปซอยหมู่มันอยู่แล้วเนาะเนาะจังใดจังหวะนี้ลูดเข้าไปลูดเข้าไปอุ้ยแตกไอ้วอไอ้วอ โอ้เกินไป บักตัวนี้นะทุกคนเนาะเหลือตัวเดียวคือกันนะทุกคนเนาะเอ๊ะมันยิงหัว <laughs> ยิงหัวเสียเดียวแตกแล้วเนาะไอ้ตัวที่เราเห็นมันอยู่อ่าริมมันนะทุกคนมันก็เหลือตัวเดียวคือกันเนาะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะได้ที่สามแล้วเนาะ ที่สามหรือที่สองวะที่สามเลยเนาะที่สามกับที่สี่แหละเนาะ อ่าบวกสี่สิบสามเนาะ ที่สามอีลี <laughs> ได้แปดคิวเนาะเนาะ โอเคเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคนเนาะจะไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะเนาะ อืมเดี๋ยวออกไปเบิ่งก่อน เอาไปเบิ่งชุดใหม่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ สเดียวกว่ามันงามอยู่เนาะชุดนี้เนาะเนาะสเดียวกดไปทั้งเบิดห้าเทื่อเนาะเนาะ สี่เทื่อแรกบ่ได้บอกเนาะอ่าสเดียวบ่ได้อัดคลิปบอกเนาะเนาะอ่า นี่เนาะสำหรับชุดนี้เนาะเนาะโอเคเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะเนาะบ๊ายบาย